สวัสดีครับผมแจ๊ค สามง่ามนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ในกล่องมีอะไร EP ที่ 6 แล้วนะครับผม เดี๋ยวดู นะครับว่าผม F อะไรมานะครับวันนี้ เรามาเปิด กล่องพร้อมกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเป็นพระที่ผมชอบนะครับ แต่องค์นี้จะพิเศษหน่อยคือตรงที่รุ่นนี้หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร ได้ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ แพ็คได้ดีมากครับ กรุณาแกะบรรจุ ติบรรจุพระเครื่องด้วยกรรไกรทุกครั้งเพื่อป้องกันผู้เสียหาย โอ้โห มีบัตรรับรองไว้นะครับ แพ็คได้แน่นหนาจริงๆนะครับ ดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็แกะระวังนิดนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ครับผม เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองคำนะครับ ก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งที่ หลวงพ่อขวัญได้ร่วมปลุกเสกนะครับนี่เป็นเนื้อทองคำนะครับ ผมวางก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองคำ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับพอดีผมมี ข้อมูลเนี่ยครับ เป็นรุ่น ฉลองย้อนรอยอดีตพิจิตรสถาพร939 ปีนะครับปี 2540 ก็จะเป็น พิธีมหาพุทธาภิเษกพระพิจิตรสถาพร 939 นะครับ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ลงอักขระและเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับ สร้างวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 2540 ตรงกับขึ้น 7 ค่ำเดือน 8 ปีฉลูนะครับ เวลา 17:19 น.นะครับ ถือว่าเป็นพิธีดีมากนะครับ นี่นะครับ สมเด็จพระสังฆราช นี่วัตถุประสงค์การสร้างนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยที่ผมตามเก็บเนื่องจากว่านี่นะครับ แป๊บนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นของหายากนะครับ อันนี้ก็ F มานะครับ อาจารย์ปลุกเสกได้หลายองค์นะครับ นี่นะครับ ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแจ๊ค สามง่ามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม